สวัสดีจ้า ก็มาพบกับสมพร เมธีสกุลกาญจน์กันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สมพรก็มาพร้อมกับเหรียญโปรยทานสวยๆงามๆ นี่เลยจ้า เหรียญโปรยทานนะคะ นี่จะห่อเป็นรูปดอกบัวนะคะ ไว้สำหรับงานบวชนะคะ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับงานบวชนะคะ ที่สมพรจะนำไปช่วยนะคะ เหรียญโปรยทานนะคะ ก็ใช้ในงานพิธีต่างๆนะคะ โดยเฉพาะพิธีงานบวช งานแต่งได้หลายอย่างเลย ก็จะทำด้วยริบบิ้นนะคะ นี่สวยงามมากๆเลย ก็ใช้เวลาว่างที่สมพรนะคะ เลี้ยงหลานแล้วก็รอไปรับหลานที่โรงเรียนนะคะ ยามว่างก็นำมาห่อ อันนี้ก็จะเป็นแบบดอกกุหลาบนะคะ สวยๆ ก็จะมีหลายแบบเลยนะคะ การโปรยทานนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำทานอย่างหนึ่งนะคะ ก็มักนิยมโปรยทานตามงานบวชแล้วก็งานเผาศพนะคะ เดิมสมัยก่อนนะคะ จะนิยมโปรยเป็นเหรียญเงินนะคะ โดยที่ไม่ต้องห่อนะคะ ก็จะทำให้เราบางทีเราเก็บได้แล้วนะคะ เราก็จะนำเหรียญที่เราเก็บได้นะคะ ไปปนกับเงินในกระเป๋านะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเงินที่เราเก็บได้จากโปรยทานหรือว่าเป็นเหรียญของเรานะคะ ก็ปนกัน เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาขึ้นมานะคะ ก็นำมาห่อเป็นรูปดอกไม้ต่างๆนะคะ เพื่อให้เรานำไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ แล้วก็เพื่อความสวยงามนะคะ วันนี้สมพรก็นำมาให้เพื่อนได้รับชมกันนะคะ เหรียญโปรยทานนะคะ ก็จะห่อได้ด้วยทั้งผ้ากระดาษแก้วนะคะ ก็จะมีรูปต่างๆ รูปนก รูปดอกบัว รูปดาว รูปส้มนะคะ ก็เดี๋ยวนี้นะคะ เขาก็ทำเป็นธุรกิจนะคะ พับขายกันเยอะแยะเลย หากเป็นเหรียญโปรยทานก็งานบวชนะคะ ก็จะใช้สีที่สดใส ส่วนเหรียญโปรยทานงานศพก็จะนิยมใช้สีขาวแล้วก็สีดำเป็นหลักนะคะ แต่ก็มีบางงานนะคะที่เขาจะนิยมใช้สีอื่น สีสดใสก็สามารถใช้ได้นะคะ นี่เลยสวยงามๆเลยนะคะ บางคนก็นำเอามาบูชาพระนะคะ สำหรับเหรียญโปรยทานในงานศพนะคะ ก็จะเก็บสะสมแล้วเอาไปหยอดตามตู้ค่าน้ำค่าไฟของวัดนะคะ ก็จะได้บุญได้กุศลอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ สำหรับการโปรยทานแล้วก็ทำเหรียญโปรยทานนะคะ นี่เลยสดสวยงามๆนะคะ ใครห่อเป็นก็ห่อไปช่วยงานบวชเราก็จะได้บุญมากขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้โปรยทานของสมพรจ้า